คู่ควรให้เธอวันลองมีเธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
โอ้ครับ ก็วันนี้นะหัวข้อที่ได้รับมอบหมายนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมเราต้อง
ก้าวเดินไป
รักการเรียนรู้นะครับอย่างที่ไดมอนด์สมชายได้กล่าวไว้นะครับ ครับเดี๋ยวขอแนะนำตัว ต้นนิดหนึ่งนะครับก็ สวัสดีนะครับผู้นำทุกท่านนะครับท่านไดมอนด์สมชายไดมอนด์พนิตาไดมอนด์ณัฐพงษ์ชัยไดมอนด์ภัทรวดีแล้วก็ผู้นำแล้วก็นักธุรกิจทุกท่านนะครับผมชื่ออุ้ยนะครับ แล้วก็ผู้สปอนเซอร์นะครับผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจอาจารย์น้องพัลพีและดรชวัฒน์คามบุญแสนนะครับ ก็อย่างที่ได้กล่าวไว้นะครับว่า คือผมเนี่ยคือ background นิดนึงนะครับคือคือผมทำอาชีพเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์นะครับจบการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยมาสิบกว่าปีนะครับในการวางแผนพัฒนาระบบซอฟต์แวร์นะครับงั้นวิธีคิดของผมอาจจะค่อนข้างที่แบบว่า เป็น process หรือเป็นระบบนิดนึงนะครับว่าคือช่วงเข้าสู่ธุรกิจนะครับ ในในในครั้งแรกที่ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจ เครือข่ายนะครับ คือคือผมยังไม่ตัดสินใจครั้งแรกนะครับที่ที่ที่ได้รับการเปิดโอกาสเนี่ยนะครับเพราะอ้างอิงจากการเรียนรู้เนี่ยคือผมเนี่ยก็จะไม่ปิดโอกาสตัวเองนะครับเพราะว่าผมถือว่า ถือว่าธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหม่นะครับผมก็จะเข้ามาที่ center แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับ upline หรือเข้ามาคุยห้องประชุมนะครับเพื่อรับข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงกับหัวข้อวันนี้เลยนะครับว่าคือผมรับข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับ รับข้อมูลจนกว่าผมได้ข้อมูลมากพอแล้วผมค่อยทำการประมวลผลข้อมูลเพื่อทำการตัดสินใจนะครับนี่คือการใช้ข้อมูลฮะ คือเราก็ต้องเข้ามาศึกษาในธุรกิจก่อนนี้ฮะสำหรับท่านที่ บางคนคิดว่าเออเราไปชวนคนแล้วเขาเขาไม่ตัดสินใจเนี่ย คือคือจริงๆบางทีเขาก็ต้องการข้อมูลเพิ่มขึ้นนะฮะท่านอย่าเพิ่งไปกดดันบอกว่าเออต้องเซ็นใบสมัครก่อนหรือใช้สินค้าก่อนบางทีเขาต้องการข้อมูลเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นแบบลักษณะอย่างผมก็ได้คือท่านก็แบบข้าม step ไปเลยว่าชวนเข้ามาบอกว่าเราก็บอกว่าโอเคเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อทำการตัดสินใจเพิ่มขึ้นนะซึ่งเขาอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเขาเข้ามาสู่ธุรกิจแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รับข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับ ครับกลับมาที่หัวข้อเราว่าว่าเอ่อทำไมเมื่อเราเข้าสู่ธุรกิจแล้วเนี่ยคือตอนนี้ถ้าถ้าที่ผมเห็นสมาชิกหรือเพื่อนๆทุกคนทุกท่านในห้องเนี่ยก็คือว่า เป็นเป็นนักธุรกิจที่ตัดสินใจร่วมธุรกิจเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับคือท่านในที่นี้ก็คือว่าได้เซ็นใบสมัครกรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะกรอกใบสมัครด้วยตัวท่านเองหรือยื่นผ่าน upline ที่ให้ upline ดำเนินการให้เนี่ยคือเมื่อท่านเซ็นใบสมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วอะท่านก็คือนักธุรกิจแล้วฮะ เมื่อท่านเป็นนักธุรกิจธุรกิจนี้ก็เป็นของท่านแล้วฮะเมื่อเป็นของท่านอย่าลืมฮะสำหรับสำหรับคนส่วนใหญ่ก็คือว่า ก็ยังไม่เข้าใจธุรกิจนี้ก็คือต้องเข้ามาศึกษาเรียนรู้หรือว่า learning ธุรกิจนี้ไงฮะ หรือตราบใดที่ท่านเนี่ยเคยทำธุรกิจนี้มาก่อนแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่มีรายได้มากพอนะฮะ ท่านก็ต้องเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจอยู่ดีฮะเพราะว่าอย่างแรกที่สุดก็คือเพื่อตัวท่านเองอย่างที่ไดมอนด์สมชายได้กล่าวไว้ตอนต้นนะ คือคือท่านก็ต้องรักตัวเองก่อนว่าโอเคนะฮะท่านเซ็นใบสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านจะสามารถทำเงินจากธุรกิจได้ยังไงฮะทำยังไงท่านถึงจะรู้ฮะท่านก็ต้องเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจนี่ฮะอ่าก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอ่า นะฮะคืออย่างที่ วิดีโอ วี ที อาร์ เมื่อกี้ท่านก็เห็นแล้วว่าทุกๆธุรกิจเนี่ยที่เป็นอาชีพนะฮะธุรกิจเครือข่ายหรือ เอ็ม ซา นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพนะฮะเป็น career path นะฮะซึ่งทุกๆอาชีพอย่างที่ท่านเห็นวิดีโอแล้วเนี่ยถ้าเราทำเป็นอาชีพนะฮะผมใช้คำว่าทำเป็นอาชีพนะฮะทำอาชีพมีเกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ยมี skill set เนี่ยมันต้องมีความชำนาญฮะความชำนาญเฉพาะสาขาวิชาชีพเนี่ยพอความชำนาญเฉพาะสาขาวิชาชีพมันถึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านต้องท่านต้องเข้ามาศึกษานะฮะ ไม่ว่าเป้าหมายในธุรกิจของท่านจะจะเป็นขนาดไหนนะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้าเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยรายได้ท่านในระยะแรกที่ท่านมองเห็นไม่ว่าเท่าใดไม่สำคัญนะท่านก็ต้องเรียนรู้อยู่ดีนะสำหรับท่านที่เข้ามาสู่ธุรกิจได้สักระยะแล้วนะฮะท่านต้องการยกระดับรายได้ของท่านให้สูงขึ้นเนี่ย ท่านก็ต้องเข้ามาเรียนรู้นะฮะทำไม ทำยังไงฮะที่จะทำให้ รายได้ของท่านก้าวกระโดดขึ้นไปสู่อีก step หนึ่งฮะก็ท่านต้องมี expertise หรือความชำนาญเฉพาะสาขาเฉพาะวิชาชีพสูงขึ้นไปไงฮะเพื่อยกระดับรายได้ของท่านให้สูงขึ้นนะครับ นะฮะธุรกิจเครือข่ายก็เช่นกันนะที่ผมบอกแล้วนะครับ คืออย่างที่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเราไม่ได้ทำแบบว่า คือบางท่านอาจจะเคยเห็นหรือเคยมีประสบการณ์ หรือเคยไปเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับแล้วหรือมีประสบการณ์ของคนรอบตัวท่านว่าเออเคยทำธุรกิจเครือข่ายแล้วนะครับอ๋อมันได้รายได้แบบนี้คือในความคิดของเขาคิดคิดว่าเรากำลังทำงานแบบเล็กๆน้อยๆสร้างรายได้แบบฉาบฉวยไม่ใช่นะฮะแต่เป้าหมายในธุรกิจของท่านในที่นี้ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าท่านต้องการสร้างรายได้เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงและต่อเนื่องนะครับมี stable หรือมีเสถียรภาพนะครับแล้วก็สูงสุดเป้าหมายสูงสุดของแต่ละท่านในที่นี้คงพึงไปสู่ความปลอดภัยทางการเงินนะครับคือท่านสามารถที่จะใช้เงินได้เลยหรือแบบว่าไม่ต้องดูราคาสินค้าเวลาซื้อนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่า รายได้ของท่านจะพอค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนไหมเราพูดถึงจุดนี้นะครับอันนี้คือว่าทำไมนะครับเราถึงต้องต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ธุรกิจนะครับ ไม่ว่างานหลักของท่านจะมีงานหลักของท่านจะมีขนาดไหนนะฮะ ท่านถือ ธุรกิจ เอ็ม สตาร์ เนี่ยเป็นรายได้แหล่งที่สองแหล่งที่สามแหล่งที่สี่นะครับสำหรับ compensation ของผมส่วนตัวนะครับว่าท่านทราบอยู่แล้วนะงานหลักของท่านอาจจะใช้แปด แปดชั่วโมงต่อวันสี่สิบสัปดาห์ต่อชั่วโมงเนี่ยหรือว่าท่านเป็น freelance outsourcing มันก็คืออยู่ในตัวเลขประมาณนี้ฮะ แล้วสำหรับธุรกิจ เอ็ม สตาร์ ท่านนะฮะท่านให้เวลาเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่ามันเป็น career path นะเป็นอาชีพหรือของท่านแล้วนะท่านให้เวลาเท่าไหร่นะฮะผมมีลองผมลองให้ตัวเลขแบบเป็น ตัวอย่างนะเป็นตุ๊กตาให้ท่านเห็นสำหรับท่านที่ตัดสินใจเริ่มทุนเริ่มต้นในธุรกิจในระยะแรกเนี่ยผมขอให้ท่านใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยฮะสำหรับในการเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะแบ่งแยกหรือแจกแจงให้ดูว่าทำไมต้อง ยี่สิบ ชั่วโมงฮะถ้าท่านทำน้อยกว่านี้ฮะมันก็คือทำแบบฉาบฉวยไงฮะ ท่านจะไม่ไม่สามารถหวังผลได้เลยว่ารายได้ของท่านจะมีเท่าไหร่ต่อเดือนแล้วก็จะแบบสมมติเดือนนี้ท่านมีรายได้เข้าสู่ธุรกิจ เป็นตัวเลขหนึ่งฮะและเดือนหน้าจะได้ต่อเนื่องแบบนี้ไหมฮะคงจะไม่ใช่นะถ้าท่านไม่จัดหรือมีระเบียบวินัยในการใช้เวลาต่อธุรกิจนะฮะ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ ตัดสินใจในธุรกิจที่สูงขึ้นท่านทราบดีอยู่แล้วนะว่าต้องตัวเลข ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะมันมันไม่ใช่สำหรับท่านละท่านต้องมีจำนวนชั่วโมงต่อธุรกิจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นโดยที่ไม่บิดเบือนวิถีชีวิตประจำวันแล้วก็งานประจำอันนี้ท่านทราบดีนะผมจะไปเร็วนิดหนึ่งนะยี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์นะผมผมให้เป็นเป็นเป็นโมเดลง่ายๆให้ท่านเห็นภาพนะฮะยี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือว่าสำหรับท่านที่มีเลเวลสูงขึ้นแล้วคือท่านก็เปลี่ยนตัวเลขจากยี่สิบเป็นสูงขึ้นสำหรับท่านตามความเหมาะสมของแต่ละท่านเองนะผมหมายถึงชั่วโมงในการเรียนรู้นะฮะในทุกๆกิจกรรมไม่ว่าอย่างที่ไดมอนด์สมชัยได้กล่าวไปว่าการเรียนรู้ผ่าน ห้องประชุมออนไลน์ของบริษัททุกเย็นวันพุธนะครับหรือว่าผ่านออฟไลน์ที่บริษัทจัดประชุมเป็นครั้งครั้งฮะหรือการประชุมทีมของ Power Team ที่เป็นซูมแบบนี้นะครับในวันเสาร์อาทิตย์ในวันอังคารและวันศุกร์นะครับแล้วก็ดูสื่อต่างๆนะครับแล้วก็งานงานงานทำงานพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นงานเปิดโอกาสทางธุรกิจของท่านงานติดตามทีมงานงานสอนงานพื้นฐานที่เป็น House Meeting ของท่านนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้เวลาสิ้นวันในการ self study ทบทวนของท่านประจำวันนะฮะแล้วก็ทำ schedule ของท่านเองซึ่งเดี๋ยวผมจะแจกแจงอันนี้ให้ดูให้ดูรายละเอียดว่าและรวมถึงอันสุดท้ายนะครับก็คือชั่วโมงในการขอ coaching หรือ business business consultant ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดในส่วนนี้เยอะขึ้น มากกว่าในส่วนอื่นมากนิดนึงนะเพราะว่าผมเข้าใจว่า ผมยังไม่เคยบรรยายในส่วนนี้นะครับเพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวท่านสามารถที่ปรึกษา upline ได้นะครับ แน่นอนฮะว่าท่านต้องมีตารางหรือ schedule ตารางการทำงานต่อสัปดาห์ของท่านแล้วเมื่อเมื่อกี้ท่านเห็นแล้วฮะอย่างน้อยระดับเริ่มต้นก็มี ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้วก็อย่างที่บอกฮะมีเวลาในการประชุมของบริษัทท่านก็จัดลงตารางการทำงานของท่านไปก่อนนะครับแล้วก็ประชุมทีมนะฮะแล้วก็ประชุม House Meeting ส่วนตัวที่ upline ติดตัวของท่านเนี่ยทำการนัดนะครับแล้วก็การทำงานประจำวันของท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสปอนเซอร์นะฮะหรือการโทรติดตามทีมงานหรือลูกค้าของท่านท่านก็ใส่บันทึกการประชุมท่านก็ใส่ในตารางการทำงานของท่านไปนะครับนะฮะแล้วผมขอแนะนำส่วนตัวอย่างหนึ่งฮะท่านควรจะมีสมุดจดสำหรับธุรกิจของ M-Star หนึ่งเล่มเลยฮะที่ใส่ทุกอย่างไปโดยเฉพาะเลยฮะคือท่านอย่าเอาเล่มหนึ่งเนี่ยที่แบบเพื่อความสะดวกว่ามีเล่มหนึ่งฮะจดงานประจำของท่านแล้วก็จดในธุรกิจ M-Star ผมขอให้ท่าน แยกเป็นเล่มหนึ่งไปเลยนะครับแล้วก็เล่มนี้ก็จะอยู่ติดตัวของท่านตลอดเวลาเลยฮะผมจำได้ในช่วงเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายของผมเนี่ยผมมีเล่มนี้นะฮะแล้วก็ผมก็จดทุกอย่างเลย ท่านอย่าลืมนะฮะเล่มเล่มนี้ท่านไม่ต้องให้ใครดูฮะเล่มนี้สำหรับท่านเลยท่านไม่ต้องกังวลเรื่องความสวยงามและระเบียบวินัย ในการจัดตรงนี้เพื่อที่แบบเอาไปให้ใครดูฮะ มันเป็นแบบ handbook สำหรับท่านที่จะจดทุกอย่างเลยคือใส่ schedule นะครับแล้วก็ใส่ to do list หรืองานที่จะต้องทำนะฮะแต่ผมจะให้ภาพเห็นคร่าวๆแล้วก็หัวข้อหรือคำถามที่ท่านระหว่างการประชุมหรือระหว่าง ที่คุยกับ upline นะฮะท่านก็จดไว้ไว้ว่าที่ถ้าท่านหาคำตอบไม่ได้แล้วท่านจะไปขอคำปรึกษาทีหลังนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะครับอย่างที่ ได้เมื่อกี้บีฟไปคร่าวแล้วตรงนี้ผมจะไปเร็วนะครับว่าท่านก็จดตารางการประชุมนะฮะคือเรียนรู้นะครับในที่นี้นะครับอย่างที่ไดมอนด์สมชายได้กล่าวไปคือก็คือเรียนจากบริษัทนะครับผ่านสื่อหรือห้องประชุมของบริษัทนะครับแล้วก็เรียนจาก power team นะครับที่เป็น center หรือการประชุมกลุ่มย่อยนะครับของ upline ของท่านนะครับ แล้วก็สิ้นวันนะครับที่ทำ self study นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเข้าไปในส่วนรายละเอียดเลยนะครับ self study คืออย่างนี้ครับนะฮะ ก็คือผมลองนึกจำลองสถานการณ์ของตัวเองให้ท่านฟังแล้วกันท่านจะได้เห็นภาพนะครับสมมติวันเนี้ยว่าเอาวันนี้เลยนะฮะวันนี้หลังจากประชุม center ที่ตรงเนี้ยที่ของ Power Team จบเนี่ยในระหว่างตรงนี้ผมก็จะมีสมุดบันทึกจากเมื่อกี้ฮะผมก็จะจดเลยว่า เอ่อผมได้เรียนรู้เรื่องอะไรจดแบบคร่าวๆให้ตัวเองอ่านนะฮะแล้วก็คำถามไหนที่แบบเหมือนผู้บรรยายไปเร็วแล้วเราจดไม่ทันเนี่ย นะฮะเราก็จด keyword หรือคำที่เป็นคำสำคัญนั้นไว้เพื่อจะไปถาม upline นะฮะก็คือตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็แล้วคืนนี้ก็ไปทำการ หลังจากจบห้องประชุมแล้วเนี่ยเราก็จะไปวิเคราะห์รายละเอียดของตัวเองว่าโอเคสิ่งที่ตรงนี้ติดนะครับเพื่อที่ทำการไปศึกษาต่อเนื่องหรือจะไปถาม upline เพิ่มเติมนะครับนะส่วนอันที่สองก็คือผมทำให้ท่านเห็นเป็น bullet คร่าวๆว่ามีหัวข้ออะไรเช่น สมมุติว่าเราจะวางแผนพรุ่งนี้จะไปสปอนเซอร์นะฮะจะไปสปอนเซอร์รายหนึ่งที่เราได้มัดนัดหมายไว้นะครับเขาเป็นใครนะครับอาชีพการงานอะไรที่เราได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นเขาไว้แล้วเนี่ยซึ่งเราจะวางแผนในการเปิดโอกาสทางธุรกิจของเขาอะเราจะคุยในลักษณะแนวทางไหนนะครับตรงนี้เดี๋ยวถ้าสำหรับท่านที่เป็นนักธุรกิจใหม่ท่านสามารถที่เอาตรงนี้ไปปรึกษา upline ของท่านได้นะครับแต่ถ้าท่าน อยู่ในธุรกิจสักระยะแล้วท่านสามารถที่จะวางแผนได้ตัวเองว่าท่านทราบดีว่าคนที่ทำงานประจำอย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนผมโปรแกรมเมอร์เนี่ยท่านก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่งนะฮะสำหรับนักบัญชีอาจจะคล้ายๆกันนะฮะแต่ถ้าสำหรับแม่ค้าตลาดนัดท่านอาจจะต้องวางแผนในการเปิดโอกาสเพื่อคุยในในช่วงตอนต้นเนี่ยอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยฮะซึ่งตรงนี้คือการวางแผนการทำงานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ นะฮะ อ่าแล้วก็ แล้วก็หัวข้อในการ self study เช่นว่าอย่างที่เมื่อกี้ท่านไดมอนด์สมชายได้กล่าวไว้ว่าสื่อวิดีโอของต่างๆของบริษัท ทั้งของทีม Power Team เองที่ท่านไดมอนด์สมชายได้ได้โพสต์ใน YouTube ของ Channel ของ ของทีมเรานี่ฮะท่านก็จัดเวลา schedule เข้าไปดูได้นะครับในเวลาที่ท่านสะดวกซึ่งถือผมซึ่งผมถือเป็นชั่วโมง self study ท่านไม่ต้องศึกษาทีเดียวพร้อมกันหมดในในวันฮะในในวันเดียวฮะท่านกำหนดหัวข้อเลยว่า เราจะทำงานพื้นฐานหรือวางแผนการทำงานแล้วก็เตรียมงานพรุ่งนี้เสร็จเนี่ยท่านอาจจะมีหนึ่งหัวข้อสำหรับ self study ไปดูวิดีโอของบริษัทสักเรื่องหนึ่งที่คุณหมอพนินได้เคยบรรยายไว้ในค่ำวันพุธอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อีกวันหนึ่งท่านก็ไปดูวิดีโอที่ใน YouTube ของ ของ Power Team นะฮะในหัวข้อหนึ่งที่ท่านสนใจเงี้ยก็สลับไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับอย่างนี้คือชั่วโมง self study ก็ถือเป็นหนึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในยี่สิบชั่วโมงที่ที่อยู่อยู่ในตรงนั้นฮะแล้วก็รวมถึงชั่วโมงทำงานด้วยนะฮะชั่วโมงทำงานที่ท่านไปสปอนเซอร์หรือโทรนัดหมายนะฮะหรือพูดวางแผนโทรศัพท์คุยวางแผนกับ upline นะครับว่า เออเราเราจะสปอนเซอร์แนวทางไหนหรือสปอนเซอร์เสร็จท่าน after meeting กับ upline ในการวิเคราะห์เคสต่อแล้วก็จะเริ่มต้นยังไงกับคนใหม่อย่างเงี้ยก็ถือเป็นชั่วโมงทำงานทั้งสิ้นในยี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์สำหรับท่านนะครับ ผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับสำหรับท่านนักธุรกิจใหม่ที่ไปไม่ทันให้จดหัวข้อไว้นะครับแล้วก็ปรึกษา upline กับท่านเป็นการส่วนตัวนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเน้นในส่วนนี้นะครับซึ่ง ผมคาดว่าผมผมยังยังไม่ค่อยได้บรรยายในส่วนนี้นะครับ คือการนัดหมาย coaching หรือคำขอคำขอปรึกษาส่วนตัวสำหรับธุรกิจนะครับคือผมให้ท่านเห็นภาพคร่าวๆนะครับถ้าลองนึกถึงว่าสมมติท่านเป็นเจ้าของกิจการ บริษัทหนึ่งอ่ะท่านเปิดบริษัทนะแล้วท่านก็ไม่ถนัดงานเรื่องกฎหมายหรือถนัดงานเรื่องบัญชีนะท่านก็ต้องจ้างบริษัทที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายนะเพื่อจะขอคำปรึกษาในการวางแผนว่าโอเคบริษัทท่านเนี่ย ต้อง มีมีข้อกังวลเรื่องกฎหมายเรื่องใดบ้างเรื่องเอกสารใดบ้างเนี่ยก็จะซื้อชั่วโมงในการ consult กับเขานะครับอย่างเงี้ยฮะแล้วท่านก็ต้องจ่ายค่าที่ปรึกษาให้เขานะฮะ ท่านลองนึกออกไหมฮะหรือว่าเรื่องระบบบัญชีเหมือนกันท่านจะวางระบบบัญชีอย่างเงี้ยฮะ ท่านยังไม่มีพนักงานหรือผู้จัดการบัญชีในในบริษัทเริ่มต้นของท่านเนี่ยนะฮะท่านก็ต้อง outsourcing นะฮะไปว่าจ้างที่ปรึกษาบัญชีนะฮะในการวางระบบบัญชีให้ท่านอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจนะในในความหมายที่ผมพูดถึงนะครับเนี่ยท่านทราบดีว่าสมมติท่านจ้างเขาสองชั่วโมงเนี่ยนะฮะที่เป็นงานทักษะที่เป็นวิชาชีพสำหรับเขาซึ่งท่านไม่รู้เลยนะฮะมันมีค่าตัวหรือค่าวิชาชีพของเขาที่ท่านต้องจ่ายอยู่ซึ่งตรงนั้นท่านยังไม่รู้เลยว่า solution หรือว่า สิ่งที่เขาจะวางแผนให้ท่านเนี่ยท่านต้องจ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่อันนี้คือแค่ชั่วโมงที่ปรึกษานะครับซึ่งคือคือผมอยากจะให้ท่านเห็นว่า ในการทำงานของทีมเราเนี่ยว่าการมีที่ปรึกษาทางธุรกิจเนี่ย จะไม่เหมือน จะไม่เหมือนการทำงานแบบแบบทั่วไป นะครับหรือว่าในทีมอื่นคือผมขอให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนละกันเพราะว่ามีมีคนใหม่หรือว่า พอสมควรฮะ คือเล่าให้ฟังเท้าความนิดหนึ่งว่าคือจากแต่ก่อนเนี่ยผมเคยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายแบบนี้นะฮะแล้วก็เอ๊ะเราก็มองไปไปประชุม center อย่างเงี้ยว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเราก็ไปประชุมทุกครั้งนะเราก็รู้เรื่องสินค้านะเราก็ไปสปอนเซอร์นะแล้วก็พูดตามบทหรือ dialogue ในการที่แบบว่าเขาให้เราไปพูดเชิญคนใหม่ยังไงนะครับแล้วเราก็มาสปอนเซอร์ เปิดแผนธุรกิจร่วมกับ upline เอ๊ะแล้วทำไมเราก็ทำงานปริมาณเยอะแล้วแล้วทำไมมันไม่มีผลลัพธ์ล่ะหรือผลลัพธ์มันไม่ค่อยดีหรือ ratio หรืออัตราส่วนของการ convert มาเป็นผลลัพธ์อะได้น้อยอะทั้งๆที่เราก็ทำงานนะแต่ว่าผมก็อย่างที่บอกว่าตอนนั้นผมเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่งานที่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะแล้วค่อนข้างจัดเวลาลำบากผมก็ทำงานเท่าที่เวลาที่ นอกเวลานอนและนอกเวลาทำงานผมสามารถจะทำได้อะต้องพูดอย่างนี้นะฮะเหมือนอย่างเช่นหลายท่านในที่นี้ผมก็คิดว่าผมก็ทำงานในปริมาณเต็มที่แต่ว่าผลลัพธ์ไม่เยอะเพราะอะไรฮะตอนหลังผมมารู้ทีหลังฮะเพราะว่าผมได้เข้าสู่ทีมทีมหนึ่งที่ที่ที่เขามีลักษณะการทำงานแบบ coaching เนี่ยก็คือว่า upline ของผมเนี่ย ซึ่งซึ่งท่านในที่นี้อาจจะสำหรับมือใหม่นะเดี๋ยวให้ลองโน้ตไว้ก่อนแล้วลองปรึกษา upline ของท่านนะว่า คือ upline ส่วนตัวของท่านสมมติว่า upline ส่วนตัวที่ติดตัวท่านอาจจะเข้ามาในธุรกิจก่อนท่านไม่นานไม่ถึงไม่ถึงปีหรือครึ่งปีเนี่ยเขาก็ทำให้ไม่สามารถอยู่ในระดับโค้ชได้แต่เขาก็จะไปถาม upline ของเขาอีกทีหนึ่งฮะเราก็จะไปเจอสุดท้ายว่าโค้ชของท่านซึ่งอาจจะเป็นตำแหน่ง Platinum Star หรืออาจจะเป็นตำแหน่ง Ruby Star เนี่ยที่สามารถที่เขามีชั่วโมงในการ ในธุรกิจจำนวนมากพอแล้วเขาจะมองเห็นจุดบอดว่าเฮ้ยเวลาเราโทรศัพท์เนี่ยชวนคนเนี่ยใช่ไหมเราเผลอไปพูดคำพูดที่ไม่ควรจะพูดไปอ่ะ ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเนี่ยหรือตอนที่เราสปอนเซอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราพยายามจะติดใบสมัครเขาหรือชวนเขาใช้สินค้าเนี่ยแต่เราพูดอะไรบางอย่างซึ่ง ซึ่งเขากำลังอยากจะฟังบางอย่างอยู่อ่ะนะฮะแต่เราก็แบบเหมือนพูดเยอะเยอะกันไปในสิ่งที่แบบ คือเขาไม่ต้องการตรงนั้นเนี่ยแต่เขากำลังรอฟังบางอย่างอยู่อย่างเงี้ยฮะซึ่งมันอาจจะเป็นการทำงานที่เราไม่รู้ตัวว่าเราทำผิดเนี่ยซึ่งโค้ชหรือที่ปรึกษาทางธุรกิจซึ่งมีประสบการณ์มากพอเขาจะค่อยๆปรับเรานะฮะเขาจะค่อยๆปรับเราซึ่งจากปริมาณงานที่เราทำเท่าเดิมเนี่ยนะฮะมันก็จะสามารถ convert หรือว่าเพิ่มอัตราผลสำเร็จสูงขึ้นนะฮะอันนี้คือการ coaching นะครับซึ่งไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่ชั่วโมงในการที่แบบว่าไปดูวิดีโอของคุณหมอพนินหรือไม่ใช่ชั่วโมงในการที่แบบเรามาเข้า center ประชุมทีมใหญ่ของ Power Team นะมันเป็นชั่วโมงที่แบบหนึ่งต่อหนึ่งก็คือว่าที่ปรึกษาทางธุรกิจเนี่ยทำการ coaching เราเป็นการส่วนตัวเพราะว่า เขาจะมองเห็นในจุดที่แบบว่าโอเคสำหรับคุณอุ้ยนะน่าจะต้องปรับตรงนี้นิดนึงอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งตรงนี้นิดนึงเนี่ยจะไม่เหมือนของใครนะฮะซึ่งโค้ชก็จะมองเห็นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านไปปรึกษา upline ของท่านนะครับแล้วก็ คือบาง คือผมเชื่อว่าเรามีการทำงานในลักษณะนี้อยู่แล้ว ซึ่ง upline หรือโค้ชของท่านทำงานในลักษณะนี้อยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้บรรยายในรายละเอียดเท่านั้นเองว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คือเรียกว่าทำการ coaching หรือให้ทำการปรึกษาธุรกิจกับท่านส่วนตัวนั่นเองนะท่านก็จะมองว่าตรงนี้เป็นการประชุมกลุ่มเล็ก ๆ หรือทำการ house meeting ตรงนั้นไม่ใช่ฮะตรงนั้นคือการ coaching นะครับ ซึ่งในบางองค์กรหรือบางบางบางสเกลเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะเพื่อให้ท่านเห็นภาพ คือสำหรับท่านที่ค่อนข้างจะติด upline ส่วนตัวที่เป็น upline sponsor ตรงเนี่ยสูงนะฮะ ท่านก็จะเป็นโค้ชแล้วก็ upline ในคนคนเดียวกันเลยนะครับแต่สำหรับบางท่านเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า upline ของท่านเพิ่งเข้ามาอยู่ในธุรกิจไม่ถึงสี่เดือนนะไม่สามารถเป็นโค้ชท่านนะเรา upline ของท่านเนี่ย ก็มี upline ของเขาซึ่งเข้ามาในธุรกิจก่อนหน้าเขาก่อนหน้าเขาเนี่ยไม่เกินอีกห้าเดือนนะฮะซึ่งโค้ชของท่านเนี่ยอาจจะสูงขึ้นไปสามชั้นนะครับซึ่งโค้ชของท่านในเวลาจะปรึกษาหรือให้คำปรึกษาทางธุรกิจกับท่านเนี่ยก็จะต้องมีสองคนเนี่ยอยู่ด้วยนะครับซึ่งท่านอาจจะมองว่านั่นนั่นคือทำการ house meeting หรือการประชุมกลุ่มย่อยจริงๆไม่ใช่ฮะนั่นคือทำการ coaching นะหรือให้ข้อแนะนำส่วนตัวสำหรับท่านนะครับอ่าผมจะให้ให้ภาพสำหรับอ่าท่านนักธุรกิจใหม่ซึ่ง ซึ่งอยู่ในระดับพื้นฐานให้ทำให้ท่านเข้าใจภาพเฉยๆว่าคือเราทำงานแบบมืออาชีพนะครับคือตอบสนองวิดีโอ วี ที อาร์ ตอนต้น ที่ท่านไดมอนด์สมชายได้กล่าวไว้ว่าเราทำงานแบบมืออาชีพเรามีการให้คำปรึกษาทางธุรกิจนะครับ สำหรับที่ออกแบบตัวท่านนะแล้วก็ท่านไม่ต้องห่วงนะครับขอให้ท่านตั้งใจจริงในการทำงานนะครับ โค้ชหรือที่ปรึกษาทางธุรกิจท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าทีมของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับทีมของเราเนี่ยนะฮะมีท่านไดมอนด์สมชายนะครับแล้วก็ท่านไดมอนด์พนิตาท่านไดมอนด์รัฐพงษ์ชัยและท่านท่านไดมอนด์แคทนะครับที่มีประสบการณ์เป็นสิบสิบปีในธุรกิจนะฮะเวลาทำทำการ coaching ท่านแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นจุดบอดนะฮะจนช่วงแรกๆเนี่ยท่านอาจจะถามคำถามเขาไม่ถูกว่าโอเคผมมีคำถามแบบนี้นะเอ่อแล้วผมจะต้องแก้ปัญหายังไงหรืออยากจะได้ second opinion หรืออยากได้ความเห็นที่สองนะฮะแต่เมื่อพูดคุยกันเป็นการกลุ่มเล็กๆส่วนตัวแล้วเนี่ยจากในสูตรที่เมื่อกี้ผมแสดงท่านเห็นภาพแล้วเนี่ยนะฮะโค้ชของท่านเนี่ยก็จะบอกเขาก็จะเห็นเองนะเขาก็จะถามก็จะคุยกับท่านนะฮะเป็นกันเองในในกลุ่มเล็กๆอ่ะเขาก็จะมองเห็นจุดบอดหรือหรือจุดที่แบบที่ท่าน จะต้องแก้ไขเป็นการเฉพาะสำหรับท่านคนคนเดียวนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะผมบอกไว้เลยว่าจากที่เมื่อกี้ผมพูดมาทั้งหมดว่า สี่สิบ ชั่วโมงที่ฉันจัดเวลาในธุรกิจแต่ไม่ไม่ไม่เป็นการทำงานพื้นฐานหรือ หรือทำการศึกษาด้วยตัวเองหรืออะไรต่างๆเนี่ยสองชั่วโมงที่ทำการ coaching กับ upline ที่เป็นโค้ชของท่านน่ะมีมูลค่าสูงที่สุดนะฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกอะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยก่อนที่ผมทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยสองชั่วโมงที่ทำการ coaching เนี่ยนะฮะหรือที่ปรึกษาทางธุรกิจทางบัญชีหรือทางระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย แค่เขาฟังนะฮะยังไม่ได้แก้ปัญหาให้ท่านนะสองชั่วโมงนั้นมีมูลค่าหลายหมื่นบาทแล้วนะฮะแต่ท่านท่านลองถามคนที่มีประสบการณ์ที่เป็นเจ้าของธุรกิจดูนะฮะแค่แค่เขามาฟังนะฮะยังไม่แก้ปัญหาให้เลยนะมีมูลค่าหลายหมื่นบาทแล้วซึ่งท่านโชคดีซึ่งท่านอยู่ใน Power Team นะมีที่ปรึกษาทางธุรกิจและทำงานในลักษณะนี้และรองรับในการเติบโตในทุกๆระดับให้ท่านนะฮะ นะผมขอย้ำในส่วนนี้ว่าคือขอแค่ท่านตั้งใจจริงนะครับทีมเราเป็นทีมที่มืออาชีพอยู่แล้วนะครับรองรับการเติบโตในทุกๆระดับของท่านนะฮะ ผมขอไปที่หน้าสุดท้ายเลยฮะ โค้ชนะครับไม่ได้ทำงานกับทุกๆคนนะฮะอย่างที่เมื่อกี้ท่านเห็นแล้วนะโค้ชเนี่ยจะต้องทำงานกับคนที่เขาเลือกว่า คือท่านมีหน้าที่อย่างเดียวท่านทำให้เขาให้โค้ชมองเห็นว่า โค้ชเนี่ยสมควรใช้เวลาสองชั่วโมงตรงนี้กับใคร ควรจะเป็นท่านนะฮะ นั่นแหละฮะ ท่านทำให้เขาเห็นว่าท่านตั้งใจจริงในการทำงานนะเดี๋ยวโค้ชก็จะลงมาเองเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นโค้ชของท่านเดี๋ยวเขาก็จะลงมาเองนะว่ามาคุยกับท่านว่าโอเคคุณอุ้ยเดี๋ยวมีเวลาไหมเรานัดตารางกันเดี๋ยวเราคุยกันสักสองชั่วโมงนะสะดวกวันไหนดีอ่ะเขาก็จะมา action แบบนี้เลยซึ่งท่านไม่รู้หรอกนี่คือการ coaching นะฮะ นั่นนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ ผมย้ำนะฮะว่าธุรกิจของเราเนี่ยไม่ไม่เหมือนคนข้างนอกนะครับเรามีระบบการเติบโตในธุรกิจที่มันเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับนะฮะนี่ผมเรียนให้ท่านแล้วนะฮะมีใครบ้างนะครับท่านอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกธุรกิจถูกบริษัทแล้วก็ถูกทีมแล้วนะครับธุรกิจนี้เป็นของคุณนะฮะแต่คุณไม่ได้อยู่ลำพังนะครับธุรกิจนี้นะเป็นของคุณคุณไม่ได้อยู่ลำพังนะครับคุณรู้อยู่แล้วนะว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับนะ success bring success นะครับความสำเร็จเหนี่ยวนำความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ